ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของสนทนาชายทุ่งในวันนี้ครับจริงๆแล้วช่วงนี้ต้องเป็นช่วงของการตอบจดหมายแต่แต่วันนี้พิเศษหน่อยอ่ะ
แต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษอ่าวันนี้วันพ่อ
ครับ
ผมเนี่ย นึกถึงวันแม่วันพ่อทีไรแล้วสะท้อนใจคุณแจ็ค
ครับ
แม่เสียชีวิตเมื่อผมห้าขวบ
อืม
เจอท่านครั้งเดียวนอนอยู่ในโรงเนาะ
ครับ
คุณพ่อ
ครับ
ตอนผมเข้าเกษตร ท่านเริ่มป่วยเป็นอัมพาต
ครับ
ท่านเดินไม่ได้ท่านพยายามเดินอยู่สี่ปี
อืม อืม
ผมเรียนจบรับปริญญายี่สิบสี่กรกฎาคม
อืม
ท่านไปรับปริญญา
อืม
เดินไม่ได้ครับคุณแจ็ค
อืม
ต้องใช้จักรยานแล้วจูงท่านไปด้วยเวลาถ่ายรูปที่ไหน
ครับ
ผมเอาหมวกปริญญาใส่ให้คุณพ่อนะ
อืม
ท่านใส่แล้วท่านก็ยืด
ถือว่ามอบให้กับเขา
มอบปริญญานี้ให้กับพ่อ แต่บางทีการเรียนจบวันนั้นเหมือนเป็นการ
ครับ
ที่ทำให้ท่านหมด
หมดห่วงแล้ว
หมดห่วงแล้ว
เออ
จากวันนั้นมาท่านไม่เดินเลย
อืม
อีกแปดวันต่อมา
ครับ
ท่านก็เสียชีวิต แล้วผมก็มีอาการ ต้องเรียกว่าเป็นโรคจิตซึมเศร้าก็ได้เนาะ
อืม
เพราะว่าไม่อยากจะอยู่คิดถึงแต่พ่ออะไรต่ออะไรวันหนึ่งพี่ชายผมพูดดีมาก ไอ้ตีเรียกว่าไอ้ตี
อืม
บอกเป็นไงเฮีย ถ้าเตียรู้ว่าลือเป็นคนอย่างนี้นะ
อืม
เตียคงเสียใจที่มีลูกอย่างลือ
อืม
ที่จริงพูดกันคำแรงกว่านี้นะ
ครับ
ถ้าแน่จริงเนี่ย
อืม
ต้องทำงาน
ยืนหยัดอยู่ให้
สร้างประโยชน์
ยืนหยัดอยู่ให้ได้อ่า
แล้วให้คนรู้ว่า เลือเป็นลูกใคร
อืม
ผมเลยเอาชื่อเตี่ยมาเป็นชื่อตัวไง
อืม
เพราะเตี่ยผมชื่อบ้วนเกียร์
ครับ
แล้วเตี่ยผมพายเรือขายของสุพรรณบางปะมาผมเลยใช้ชื่อทิศบ้วน
อืม
บางปะมา
อ่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีคนรู้จักผมอะ
ครับ
รู้จักแต่เตี่ยผม
<laughs>
<laughs> แล้วผมก็ ภูมิใจที่ได้ทำให้กับพ่อแล้วดอกไม้วันพ่อนะครับ <coughs> ก็คือดอกพุทธรักษา
พุทธรักษา
เข้าใจความหมายนะ
อืม
พุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ครับ อ่ะรักษา ปกปักรักษา
ก็รัก ก็รักษาความเป็น
อ๋อ
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ผู้ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจพุทธรักษาพุทธพุทธเวลาคุณจะดำเนินชีวิตคุณก็ต้องเป็นผู้เบิกบาน
อ่ะ
คุณเจอใครคุณต้องพูดสวัสดี
ครับ
แล้วคุณก็ยิ้มไปก่อนใช่ไหมนี่คุณเป็นผู้เบิกบานเช้าตื่นมาคนจีนบอกจ๋าจ้าเตอูเจงเซ็ง
อืม
ตื่นเช้ามาต้องสดชื่นไว้ก่อน
ใช่
พอสดชื่นเสร็จปุ๊บ คุณก็เป็นผู้เบิกบาน
ครับ
แล้วคุณก็เป็นผู้ตื่นจากความหลงผิด
อืม
เพราะวันนี้ผู้คนเนี่ยไปหลงผิดกับอะไรก็ไม่รู้
อืม
และคุณก็จะเป็นผู้รู้จริง
ครับ
รู้จริงคือรู้ความเป็นไปแห่งชีวิต รู้ความเป็นไปในสรรพสิ่งทั้งหลาย
ครับ
นี่คือพุทธรักษา แล้วถ้าคุณปลูกพุทธรักษานะคุณแจ็ค
อืม ฮะ
ถ้าคุณไม่หมั่นตัดสางกอนะ คุณปล่อยให้มันขึ้นเองอยู่เรื่อยๆแบบนี้มันจะรกมาก
อ่า อ๋อมันจะไม่ดี
แล้วไม่สวยครับ
ครับ
ใบมันจะแห้ง
อืม
กอมันจะแน่น
อืม
แต่ถ้าคุณมีการตัดแต่งใบ ถ้าคุณมีการตัดแต่งกอ
ครับ
ตัดแต่งต้นนะนะที่มันออกต้นและออกดอกแล้วเนี่ยนะ ตัดสางเสียบ้างเนี่ย
ครับ
โอ้โห พุทธรักษานี่จะสวยมากๆนะฮะ
อืม ครับ
ที่เกษตรเคยปลูกไว้ แต่ตอนนี้รู้สึกเขาจะรื้อออกบ้างแล้ว
แล้วทำไมเขาไม่เอาพุทธรักษามาเป็นดอกไม้ ประจำอะฮะ
ไอ้นี่เราใช้เราเลือกสีไง
อ๋อใช้อ๋อนี่ในส่วนของสีเข้ามา
เราเราเราเน้นไปไปในส่วนของสีเหลือง
เออ
เป็นดอกไม้สีเหลือง
ครับ
เพื่อถวายพระองค์ท่าน
อืม
ใช่ไหมฮะ แต่ว่าความจริงดอกไม้วันแม่ก็ดอกมะลิ
ใช่
ใช่ไหมดอกไม้วันพ่อก็พุทธรักษา ถ้าเราจำไม่ผิดนะคิดว่าไม่ผิดแน่นอนนะ
ครับ อืม
ท่านผู้ชมครับ แต่ว่าชีวิตเราจะรุ่งเรืองเหมือนดอกดาวเรืองได้ยังไง
อืม
วันนี้ท่านชมรายการ ท่านพอรู้วิธีปลูก หรือถ้าไม่รู้เขียนจดหมายมาเดี๋ยวถ่ายเอกสารเรื่องการปลูกดาวเรืองไว้ให้
ครับ
นะฮะ ถ้าไปอ่านตำราละเอียดนะครับ อาจารย์ผมก็จะเขียนไว้เลย พันธุ์นี้ลักษณะเป็นอย่างนั้น พันธุ์นั้นลักษณะเป็นอย่างนี้ ซึ่งอันนี้เราไม่อยากจะมาพูดถึง เพราะว่าเวลาท่านปลูกเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวท่านก็เห็นเอง
อ๋อคืออาจารย์มีเอกสารเรื่องของดาวเรืองอยู่
มี เดี๋ยวนี้ที่คนถามมาผมก็จะเลือกเอกสารที่มาตรฐาน แล้วก็ถ่ายเอกสารไปให้เลย
ครับ อ่ะโอเคงั้นคุณผู้ชมก็ส่ง
จบแล้วเหรอเวลาหมดแล้วเหรอ
ยังฮะแต่ว่า
ยังใช่ไหม
ไหนๆเผื่อบางท่านเขาอยากจะรู้ไงอาจารย์อยากจะส่งเข้ามาเลย
อ๋อ อ๋อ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 เขียนมาขอได้
อ่าส่งเข้ามาหาอาจารย์เลยที่ไหนฮะอาจารย์แนะนำหน่อย
ส่งมาที่ผมก็ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์
อ่า
หรือทิศบ้วน แอท ฮอตเมล ดอท คอม
ครับ
ถ้าส่งมาที่สถานี
อ่าก็โทรเข้ามาง่ายๆก็ได้ครับบอกว่าขอหนังสือจากอาจารย์ก็ได้
อ่า
ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ครับหรือจะเป็น
ครับ
เอส เอ็ม เอส สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นี่เป็นช่องทาง
ที ทีนี้ถ้าชีวิตคุณจะรุ่งเรืองจริง
ครับ
มันต้องเกิดจากการกระทำการนั่งบนบานศาลกล่าวแล้วก็คิดเอาบูชามันจะรุ่งเรืองเป็นไปไม่ได้
อ่า วันวันมัวแต่บูชาขอให้รวยขอให้อยู่สบายอยู่ดีอย่างนี้
ผมบอกตัวเองว่าอย่ามัวแต่นั่งกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เสียเวลา
อ่า ครับ อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับท่าน
ครับ
เมื่อท่านได้ประกอบกรรมดี
อืมเขาบอกว่าจะสบายต้องลำบากก่อนใช่ไหมฮะ
คือมันไม่เรียกว่าความลำบากนะคุณแจ็ค
อ่า
อย่างผมยกตัวอย่าง ถ้าผมบอกว่าเหงื่อ คือ การทำงานหนักคือดอกไม้ของชีวิต
ครับ
น้ำเหงื่อคือน้ำมนต์
อืม อืม
อย่ามัวแต่นั่งพรมน้ำมนต์
ครับ
แต่น้ำเหงื่อเนี่ยสำคัญ
อืม
ถ้าคุณไปซื้อดาวเรืองมา
ครับ
หนึ่งเมล็ด
อืม
บาทหกสิบคุณมีดินผสมแกลบนิดหน่อย
ครับ
เอาเท่าไหร่คิดสักเท่าไหร่หนึ่งบาท
หนึ่งบาทอ่ะ
คุณซื้อถุงมาอีก
ครับ
สิบตังค์
อืม
รวมเป็นเท่าไหร่
ก็ประมาณ
อ่ะสามบาท
สามบาท
พอคุณปลูกขึ้นมาปุ๊บคุณเปลืองน้ำนิดหน่อยกระถางหนึ่งเนี่ย
ครับ
คุณต้องมีแล้วเท่าไหร่
อ่า สักสิบบาทอ่ะ
อุ้ย
เอ้ย
บ้าแล้วคุณแจ็ค
มีกระถางด้วย
กระถางก็สิบแค่นี้ก็สิบบาทใครจะขายคุณผมไม่รู้นะคุณซื้อมาเท่าไหร่นะแต่ว่าผมรู้แต่ว่าอย่างน้อยๆกระถางเนี่ยต้องมียี่สิบห้าแล้ว
อืม อืมยี่สิบห้า
ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้คุณลองนึกดูว่าถ้าหนึ่งกระถางเขาบอกว่าชาวบ้านคนหนึ่งชาวนาคนหนึ่งอยู่แถวแถวคลองสิบสี่
ครับ ครับ
แต่ก่อนทำนาวันหนึ่งมานั่งชับปักชำต้นไม้
อืม
เดี๋ยวนี้เขาส่งกิ่งปักชำต้นไม้เนี่ยส่งนอกแล้วคุณแจ็ค
โอ้โห จากที่ขายปกตินี่นะฮะ
ถูกต้องครับคุณเชื่อไหมคุณปลูกต้นไม้ทิ้งๆไว้
ครับ
ต้นหูกระจง
อืม
บางคนเรียกต้นบารมี
ฮะ
ผมเคยไปถามไอ้ต้นที่สูงประมาณสักสามเมตรกว่าสี่เมตร
อืม เท่าไหร่อะ
ผมถามว่าเท่าไหร่ครับสามหมื่นตอนนั้นมันยังไม่ค่อยมีนะ
ครับ
สามหมื่นปลูกให้เสร็จ
อ่ะแล้วแล้วอาจารย์ทำไงต่อฮะ เดินหนีเลยฮะ
ไม่ใช่ผมบอกว่านี่ผมไม่ได้ซื้อนะแต่ผมถามเฉยๆใช่ครับบางคนก็มีที่เขาไปปลูกต้นไม้ทิ้งๆไว้
ถามเฉยๆอยากรู้มูลค่า เออ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากรุ่งเรืองชีวิตคุณต้องทำงาน
อืม และ
แล้วถ้าคุณทำงานแล้วคุณนั่งนึกบอกว่าโอ้ยนี่มันมีงานคุณลองนึกถึงวันที่คุณไม่มีงานทำอ่ะ
ครับ
คุณจะทุกข์กว่า
เออ
เห็นไหมฮะผมเคยคำนวณให้ข้าราชการฟังนะ
ครับ
เขาถามเขาบอกเงินเดือนเท่าไหร่เขาบอกเงินเดือนสองหมื่น
อืม
สองหมื่นเดือนหนึ่งคุณทำงานกี่วัน
อืม
ยี่สิบวัน
ครับ
คุณได้เงินวันละพัน
ครับ
ครึ่งวัน
อืม
รับไปแล้วห้าร้อย
ห้าร้อย
คุณไปขายไข่ปิ้งคุณไปขายลูกชิ้นปิ้ง
ครับ
คุณจะได้ไหมครึ่งวันห้าร้อย
เออ
คุณเหนื่อยแทบตาย
ใช่
เพราะเงินเดือนคุณมากนะ
ครับ
แล้วถ้าอีกสิบวันที่เหลือเนี่ย
อืม
ถ้าคุณรู้จักเพาะต้นไม้ปลูกต้นไม้
อืม
คุณแจ๊คครับเงินเดือนคุณขึ้นสองขั้นทุกปี
อ่ะ โอเคแหม
อ่า
ก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่นำไปใช้นำไปปฏิบัติได้นะครับสำหรับคำแนะนำของอาจารย์บ้วนในวันนี้ครับ
ขอให้ทุกคนรุ่งเรืองครับ
เอาละครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการและขอให้คุณผู้ชมมีความสุขในวันวันพ่อ ห้า ธันวาคมครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
และก็ถือโอกาสอวยพรพ่อทุกท่านทั่วประเทศด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
K-Station ดาวเทียมทีวีสาระดีๆมีไว้ให้ท่านผู้ชมทั่วไทยใครๆเขาก็นิยมชวนกันนั่งชมนั่งชม K-Station